สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะสอบรับราชการส่วนท้องถิ่นนะครับสำหรับตำแหน่งที่อาจารย์จะแนะนำวันนี้นะครับนั่นก็คือตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนระดับสามนะครับซึ่งทุกท่านที่จะสอบตำแหน่งนี้ได้นะครับต้องมีวุฒิปริญญาตรีนะครับเราจะมาดูกันนะครับตามระเบียบการสอบแข่งขันนะครับกำหนดไว้ว่านะครับผู้ที่จะสอบตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนระดับสามนี้นะครับท่านจะต้องได้รับวุฒินะครับปริญญาตรีนะครับแล้วก็คุณสมบัติอื่นๆนะครับก็คือนะครับคุณสมบัติ อาจารย์จะลากทึบให้ดูนะครับสำหรับคุณสมบัตินะครับท่านจะต้องจบในสาขาวิชาหรือทางด้านสังคมศาสตร์นะครับการวางแผน วิจัยและทางสังคมศาสตร์รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์บริหารสถิติ สังคมวิทยา ประชากรศาสตร์ คณิตศาสตร์และสถิติสังคมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์นะครับ สำหรับสาขาวิชาที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับทุกท่านสามารถสมัครสอบได้นะครับสมัครสอบได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีปีกย่อยออกไปอีกนะครับว่านอกจากสาขาเหล่านี้แล้วจะมีสาขาวิชา ที่ท่านจบมานะครับมีสาขาวิชาอะไรบ้างที่จะสอบในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนระดับสามนี้ได้บ้างนะครับอาจารย์จะพาทุกท่านมาดูเร็วๆเลยนะครับ สำหรับคุณวุฒิอื่นนะครับที่ใช้สมัครสอบนะครับในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับระดับสามนี้ได้นะครับให้ท่านดูนะครับว่า คณะกรรมการนะครับเขากำหนดออกมานะครับว่าในสาขาวิชาอื่นนะครับที่กจกทกอบตกำหนดนะครับว่าใช้เป็นคุณสมบัติสำหรับตำแหน่งนี้ได้นะครับ นั่นก็คือนะครับวุฒิปริญญาทางสังคมศาสตร์นะครับวุฒิปริญญาทางสังคมศาสตร์นะครับมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างโอ้มีเยอะเลยครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูนะครับ ทีนี้นะครับอาจารย์จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักนะครับคุณวุฒิทางการศึกษาที่กำหนดให้เป็นปริญญาทางสังคมศาสตร์นะครับตามที่คณะกรรมการกลางกำหนดนะครับดังนั้นแล้วนะครับตามที่คณะกรรมการกำหนดก็จะอยู่ในหนังสือฉบับนี้เลยนะครับฉบับที่ท่านเห็นนี่แหละครับซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าปริญญาทางสังคมศาสตร์มีอะไรบ้างนะครับจากที่คณะกรรมการกลางกำหนดมานะครับตามหนังสือฉบับนี้นะนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ ยี่สิบปริญญานะครับก็คือหนึ่งนะครับปริญญาทางบริหารธุรกิจสองปริญญาศิลปศาสตร์สามปริญญาทางการศึกษาสี่ปริญญาทางบัญชีห้าปริญญาทางเศรษฐศาสตร์หกปริญญาทางนิเทศศาสตร์เจ็ดปริญญาทางรัฐศาสตร์แปดปริญญาทาง ครุศาสตร์เก้าปริญญาทางรัฐประศาสนศาสตร์สิบปริญญาทางสังคมวิทยาสิบเอ็ดปริญญาทางนิติศาสตร์สิบสองปริญญาทางสังคมสงเคราะห์สิบสามปริญญาทางสุขศึกษาสิบสี่ปริญญาทางพาณิชยศาสตร์สิบห้าปริญญาทางพัฒนาชุมชนสิบหกปริญญาทางการเงินและการธนาคารสิบเจ็ดปริญญาทางปรัชญาสิบแปดปริญญาทางภูมิศาสตร์สิบเก้าปริญญาทางจิตวิทยายี่สิบปริญญาทางอักษรศาสตร์คือจะมีหลักๆอยู่ยี่สิบปริญญานะครับที่คณะกรรมการกลางกำหนดให้ สามารถสอบในตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนได้นะครับ คือถามว่า ยี่สิบ ปริญญานี้นะครับ มันจะแบ่งออกเป็นลักษณะหลายสาขาวิชาอีกนะนะครับ คืออ่ายกตัวอย่างเช่นอ่าปริญญาทางรัฐประศาสนศาสตร์แบบนี้ นะครับ ก็จะมีแตกย่อยออกไปหลายสาขาวิชานะครับ ขึ้นอยู่ว่ามหาลัยไหนนะครับ จะ เปิดสอนในหลักสูตรในสาขาอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นกำหนดในลักษณะของปริญญาในทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ท่านสามารถสอบตำแหน่งนักวิเคราะห์ได้เลยนะครับ ให้ท่านเข้าใจอย่างนี้นะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ สวัสดีครับ